สวัสดีค่ะพบกับพวกเขาสองคนในช่องสองตัวบาทชาแนล
สวัสดีค่ะ สองตัวบาท ชาแนล
มื้อนี้นะคะ พวกเขามากินหมูกระทะนะคะ ตามที่ทุกคนหลายคนบอกว่าเออให้มากินหมูกระทะแน่นะคะ คลิปเก่าก็บอกไว้อยู่ด้วยค่ะว่าสิมากินหมูกระทะนะคะ มื้อนี้นะคะ จัดหมูกระทะมาสองกิโลนะคะอ่าไอมีหมูสามชั้นบักย่างหลายเลยเอามาบักย่างหลายกล่องมันตั้งไก่เนี่ยเด้อค่ะมื้อนี้บ่เดียวนะคะตั้งกล่องมานี่นะคะผักของเขาก็มีผักเขาเอิ้นกะหล่ำอยู่บ่
นี่นะคะ โอ้ แค่เห็นมึงว่าไร เออกระหล่ำ
กะหล่ำผักบุ้งแล้วก็เห็ดเห็ดเข็มแล้วก็วุ้นเส้นอยู่เทิงเตียงพุ่นอยู่นี่ก็มี
เห็ดเข็ม ค่ะ เดี๋ยวมันมา
อ่านะคะ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะวันนี้น้ำจิ้มโอ้โหอยู่ไกลเสียเหลือเกิน มันมันก็อยากมันขวบนี่ค่ะน้ำจิ้มโอเคเนาะวุ้นเส้นนั่นละ
เออ นี่ก็วุ้นเส้นค่ะ
ค่ะวุ้นเส้นอ่ะนะคะ นี่ไก่ลงย่างไปสักพักแล้วล่ะค่ะ มันก็สุกแล้วล่ะแต่บ้านแหมค่ะเราสิลูกกระเสียวกระดาษของอยู่เด้นะคะมื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ฮ้อนเอาค่ะฮ้อนเอาแต่ว่าครึ้มครึ้มฝน ฝนสิมาฮื้อใดบุ เพราะว่าปีนี้หน้าหนาวสิมาเร็ว
จับกระทะแน่เพื่อน
โอเคโอเคมีความสั้นขาดไหม
ที่แหลกกูเอาตอนนี้ที่ฉันมันบอก
ไม่ใช่ซอยหมูยิงปืนนี่ก็ซ้ำเขาเทียงเด้อค่ะ มากินน้ำกันเด้อหนูขอกินเส้นก่อนก็ได้เส้นกระสันอุบะ
อันนี้สุกไปคือ
สุกแล้วมันหดแล้วอันนี้นะคะเห็ดกับเส้นนะคะ
อันนี้ปลาหมึกนะคะปลาหมึกเอียงวะ
เออหมึกเกาะหมึกหมึกดองคือหมึกกรอบที่เขาเอิ้นหมึกหยัง
หมึกเอียงสักอย่างนี่แหละค่ะ
ก็บ่เคยหูซื้ออีหยังจ้าจางเลย
หูแต่มันเป็นหมึกค่ะ
ค่ะกล่องกะไก่ไก่
เขาบอกคอไปบอก
คอย
อืมปลาหมึกท่านในตายค่ะมันดินได้อืม
มีเออหนูลืมบอกมีผ่าขี้ริ้วนำเด้อค่ะน้ำนี่มันกินแต่หนูกินบ่เป็นดอกมันยำบ่ขาดนี่คือปลาหมึกอันที่เขาหั่นหั่นเป็นชิ้นเนี่ยค่ะ นี่ เดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อค่ะ
มันต้องแบบเห็นหน้าตาสดใสให้ดูกินอร่อย
ผักกะหล่ำค่ะกะหล่ำกับเห็ด
สุกไปนี่
ถูกแล้ว ห่อนค่ะพี่น้องห่อนแห้งๆมือ ห่อนหลาย เอา ปลาหมึกกรอบค่ะ คือดำเถอะ
หนาซุ่มๆ ผ่าขี้ริ้วค่ะหรือว่าสามสิบกีบเพิ่นเอียง
คนมาทำชีวิต
โอ้ยค่ะ
หมูเริ่มได้ละ เอาหมูลง นี่แล้วค่ะสามชั้นแต่ว่ามัน มันหลุดลุ่ยมากเลย สามชั้นนะคะ มาเถอะมากเลยตอน
ตักเข้าไป เพราะฉะนั้นก็เลยได้หุ่นมันพร้อมเพรียวมา โดยปริยาย
ทุกคนว่าหนูจอยบ่หนูจอยได้แต่น้ำหนักหนูหาสิบกว่าแหม หนูบ่เข้าใจว่ามันเป็นหนักส่วนไหนตรงแขนกันเลยเดียว
แข่งกันน้อยเดียว ทุกคนมาหนูคนเปลี่ยนทรงผมอะค่ะ
หนูเปลี่ยนแล้วนิดนึงหนูไปตัดผมเขาทรงเออทรงอีหยังเนี่ยเม็ดเม็ดยังสักอย่างนี่แหละค่ะ ตัดมองนี้มองนี้มันจะโค้งมัน นี่คือลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นยังบลูอ่ะตาแสบเหลือง
กินน้ำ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 โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้น
ๆอะค่ะชนมาแซ่บๆน้ำกันนะคะ
โอ้ย ก็บ่ค่อยร้อนมาเลยนะคะก็เอิ้นว่าฤดูหนาวเหงื่อออกนิดหน่อย
หน่อย
คนยิ่งคือลูกอ่ะ
หนาวเหรอ
อืมหนาวไม่เป็นไร
กินลูกชิ้นไปวังหันนี่มีความคิดคิดหนึ่งขึ้นมาว่ะมันกินไอ้มันช่องหนึ่งที่เขาหวันกินในติ๊กต็อกนะจ้ะอิตาลีกินมา <laughs> อยากให้เป็นเด้ก็หอนปวด
เว้าหยังฟังบ่รู้เรื่อง
หอนนะ
พริกหมูเนี่ยเพื่อนหนามึงอ่ะ อืม
โอ้ ถ้าหนูก็ชอบเลย อันนี้ก็สะดุ้งเอาสะดุ้งเอา
โอ้ย
ถ้าที่โตเนาะฮะนอนสิว่าสะดุ้งเอาจากที่นอนดิ
ปกติบ่ค่อยเป็นคนขวัญอ่อนเด้อค่ะพอดีว่ามื้อนี้สติสตังค์มาบ่ค่อยครบ นอนดึกหลายมื้อโพดสิวขึ้นหน้าเบิดแล้ว
กินเห็ดไปเลย เอาหมูเอาอย่างนั้น
เนี่ยกูบอกแล้วกูให้กูลงผักมึงลงเนื้อบ่เชื่อกู
คนอย่างจะเป็นสีลายเนาะ
ย่างบ่ทันใจค่ะต้มมาเลย
มาค่ะ พาพี่น้องมาแสบกับสามสั้น เดี๋ยวแม่อ้อยเบิ่งจะแบบนี้เดียว โอ้
อะจ้า
นี่ค่ะสามสั้น
อ๋อฮ้อน ไปกินอีหยังบัดนี้ อันกลมๆก็ฮ้อนแท้ ภาพน่าเกลียดมากแค่ได้เอาเขาไปลอกออกมาไหม
ตอนนี้นางกินอยู่สองคนค่ะ มันมีคนอยู่น้ำนอกจากแมงวัน คลิปนี้ต้องเสียงคอยแท้ๆเลยคอยแน่แห้งแน่ เพราะว่าซุมหนูบอกคอยแน่บอกแห้งแน่
อืมฮ้อน อยากให้พวกเราปรับ หรือว่าเฮ็ดอิหยังก็เม้นได้เด้อค่ะ
อืม โอเคพอแล้ว นะคะคลิปประมาณคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปนะคะซุมหนูสิเฮ็ดไอ้ คิว แอนด์ เอ นะคะ ถ้าผู้ใดอยากมีมีคำถามใดนะคะ อยากถามพวกหนูสองคนนะคะเม่นไว้เลย แล้วหนูซุมหนูซุมหนูสิไปโพสต์อีกใน Facebook ของซุมหนูนะคะ อ่า ถ้าผู้ใดมีคำถามใด อยากรู้ว่าเอออยากรู้นั่นอยากรู้นี่นำเรื่องของซุมหนูสองคนนะคะ ไปเม่นคำถามนั้นได้นะคะเอามื้อนี้นะคะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามและ รับชมมาฮอดตอนสุดท้ายนะคะ พวกหนูก็ขอไปกินต่อนะคะ แล้วก็สิเอิ้นคนในบ้านออกมากินนำนะคะสำหรับมื้อนี้ซุมหนูขอลาก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดติดตามไว้นำช่องซุมหนูนำด้วยค่ะ ฝากเด็กใหม่พวกนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย